การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 823 Queen of Misery Sura ฉางเย่และทีมของเขารีบหันกลับมาและขึ้นไปที่กำแพงเพื่อรับมือกับ monster ระดับสูง โชคดีที่ monster ไม่ได้ขึ้นมาบนกำแพงทั้งหมด ตอนนี้มีพวกมันอยู่บนกำแพงประมาณ 1,000 ตัว แม้ว่า monster ระดับสูง 1,000 ตัวพวกนี้จะดูแข็งแกร่ง แต่ก็ยังมีผู้เล่นอยู่บนกำแพงด้วย ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จำนวนผู้เล่นจะน้อยกว่าพวกมัน อีกอย่าง NPC เองก็ไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆปล่อยให้ monster โจมตี พวกเขาก็รีบทำการโจมตีด้วยอาวุธในมือทันที เพราะ monster นั้นไม่ได้รับผลของระบบความโกรธ ฉางเย่เลยไม่มีทางล่อมันมาตามเขาได้ ดังนั้นเขาจึงโฟกัสทำ damage ให้ได้มากที่สุด การฆ่า monster ไปหนึ่งตัวก็ลด damage ที่ NPC ได้รับ โชคดีที่ NPC นั้นสามารถ heal ได้ healer ก็รีบมาทำการ heal NPC ทันที ซึ่งได้ลดการเสียชีวิตของ NPC ได้จำนวนมาก หลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมง monster ทุกตัวก็โดนฆ่าตายหมด ส่วนผู้เล่นเองก็สูญเสียไปอย่างมากเช่นกัน แม้ว่าจะมีผู้เล่นจำนวนหนึ่งถูกชุบชีวิตขึ้นมา แต่กองทัพระลอกที่ 3 ได้มาถึงแล้ว ดังนั้นผู้เล่นจำนวนมากก็ยังคงนอนตายอยู่ที่พื้นต่อไป ในขณะเดียวกัน หลังจากที่เอาตัวรอดมาได้ พวกเขาก็ต้องเจอกับระลอกที่ 3 4 5 ยิ่งรอดชีวิตไปได้นาน ก็มีคนเสียชีวิตมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญกว่านั้น ยิ่งมี priest อัศวินที่น้อยกว่าเดิม ที่ทำการชุบชีวิตได้ ชัดแล้วว่าการต่อสู้คงจะยากขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววของบอสเลย มันบ้าอะไรวะเนี่ย สตาร์ไลท์ก็ถอนหายใจออกมา แต่ฉางเย่ได้พูดขึ้น มันถือว่าเป็นข่าวดีนะ ที่เรายังไม่เจอบอส ไม่งั้นฉันคิดว่าคงมีคนตายมากกว่านี้ เราอาจจะไม่สามารถรอดมาได้นานขนาดนี้ก็ได้ใครจะรู้ ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าเหลืออยู่อีกกี่รอบเนี่ย เฮ้แต่ผู้จัดบอกว่า 10 รอบนะ งั้นเลเวลของ monster ก็จะเพิ่มขึ้นมาทีละ 5 เลเวลในแต่ละระลอกหรอ ฉันเดาว่าในระลอกที่ 10 คงจะเลเวล 245 หูเลเวล 245 ก็มีแค่ 7 คนในทีมของฉางเย่ รวมถึงตัวเขาเองที่เลเวล 215 มีแค่ 7 คนเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลของฟังก์ชันเลเวล ในขณะเดียวกัน เมื่อดูไปทั้งเมืองแล้ว น่าจะมีไม่ถึง 30 คนที่เลเวล 215 งั้นพวกเขาจะต้านระลอกที่ 10 ได้ยังไงกัน ในที่สุดฉางเย่ก็เข้าใจว่าทำไมพวกญี่ปุ่นเกาหลีถึงต้านทานกองทัพไม่ได้ แม้ว่าจะมีการป้องกันที่น่าเหลือเชื่อก็ตาม ดูเหมือนว่าระลอกที่ 10 นั้นเกินที่พวกนั้นจะรับมือไหว เมื่อเห็นโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น ทุกคนก็แสดงสีหน้าสลดออกมา ฟังก์ชันเลเวลเนี่ยมันเหี้ยจริงๆเลย ผลของมันก็คือเพิ่มพลังโจมตีของ monster เป็น 2 เท่า พร้อมกับลดพลังโจมตีของผู้เล่น 2 เท่าเช่นกัน เพราะแบบนั้นพลังโจมตีของผู้เล่นจึงน้อยกว่า monster เป็น 4 เท่าเลยแหละ มันแฟร์ตรงไหนกันนะ ถ้าไม่มีฟังก์ชันเลเวลผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถฆ่า monster ได้คนละตัว ตอนนี้ผู้เล่น4คนต้องร่วมมือกันฆ่า monster 1ตัว ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไร มาจัดการตรงหน้าก่อนเถอะ มันก็ช่วยไม่ได้นี่นา ผู้เล่นเลเวลน้อยๆยังต้องให้ผู้เล่นเลเวลสูงคอยช่วย แต่ผู้เล่นเลเวลสูงนั้นไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใคร พวกเขาเก็บเลเวลด้วยตัวเองกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ติ้ง กองทัพระลอกที่ 4กำลังจะเริ่มต้น ระบบไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาได้พักหายใจเลย และกองทัพต่อมาก็ได้มาถึงแล้ว ครั้งนี้ monster ก็คือ Queen of Misery พวกมันสูงกว่า 10 เมตร แต่ละตัวนั้นมี 6 แขน แขนแต่ละข้างนั้นมีดาบยาว แม้ว่าจะมีหน้าอกและก้นที่ได้รูป แต่ผิวของพวกมันก็เป็นสีเทา ไม่มีอะไรสวยเลย มันก็เหมือนกับ monster ก่อนหน้านี้ที่มีทั้งระดับธรรมดาและระดับสูง แต่ระดับสูงนั้นมีแค่ 4 แขนที่มีดาบ อีก 2 แขนนั้นมันใช้คาถาแทน มาดู status ของพวกมันกัน Queen of Misery Normal Demon Level 210 HP 276,790 Defense 8,440 Melee Attack 52,276 ถึง 62,276 Skill Chaotic Slice ทำ damage กายภาพ 100%มีโอกาส 1 ใน 5 จะทำ damage เพิ่ม ในขณะเดียวกัน monster ระดับสูงนั้นมีทั้งการโจมตีกายภาพและการโจมตีแบบเวท Superior Queen of Misery Elite Demon Level 210 HP 105 ล้าน Defense 13,190 Melee Attack 97,606 ถึง 137,606 และ Magic Attack 59,663 ถึง 79,663 skill ที่ 1 Chaotic Slice ทำ damage กายภาพ 100%มีโอกาส 1 ใน 3 จะทำ damage เพิ่ม skill ที่ 2 Shadow Arrow Barrage ปล่อยธนูเงาออกมารอบๆ ทำ damage เวทเงา 100%ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะ 30 เมตร monster มีขาที่ยาว พวกมันวิ่งได้เร็วกว่าพาหนะทั่วไป พวกมันวิ่งเข้าล้อมปราสาทจากทั้ง 4 ทิศ เฮ้ย นั่นมันบอสนี่ ดิสเลอร์ได้ร้องออกมาพร้อมกับชี้ไปที่ไกลๆ ยายตัวเล็กตาดีแฮะ <laughs> ฉางเย่ก็เพิ่งเห็นเมื่อมองตามไปที่ยายตัวเล็กชี้ หืม ดีใช่ไหมล่ะ ดิสเลอร์ก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจเมื่อโดนชม ดีดีดี สมกับเป็นคนที่มี sense ปีศาจ sense ของเธอเนี่ยสัมผัสทุกอย่างได้ดีจริงๆ ฉางเย่ก็แหย่ยายตัวเล็กกลับ ไอ้บ้านี่ ไอ้แท้งกาก ดิสเลอร์เริ่มหงุดหงิดหลังจากที่ได้ยินฉางเย่แหย่เธอ นี่ ไปแย่งบอสก่อนคนอื่นจะทำเธอ แม้ว่ามินิพิกเลตจะเป็นแค่ healer และยังเป็นผู้หญิงด้วย แต่เธอมีบุคลิกค่อนข้างป่าเถื่อน เธอเผยความต้องการออกมาบนหน้าตาที่น่ารักนั้น ฉางเย่ก็ส่ายหน้าและพูดขึ้น ดู skill บอสก่อนค่อยตัดสินใจว่าจะไปฆ่ามันดีไหม Queen of Misery Sura Holy Demon Level 210 HP 2,100 ล้าน Defense 29,000 Melee Attack 177,324 ถึง 237,324 skill ที่ 1 Tornado Cleave ทำ damage กายภาพ 100%ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะ skill ที่ 2 Tormenting Strike โจมตีต่อเนื่อง 6 ครั้ง ทำ damage กายภาพ 100%ใส่เป้าหมาย skill ที่ 3 Demonic Fusion รวมร่างกับ Queen of Misery หรือ Superior Queen of Misery 1 ตัว และฟื้นฟูเลือด 10%ส่วน monster ที่มารวมร่างจะตายทันที บันทึก ซูรานั้นเป็นตัวแทนของ Demon Commander ไอเลส มันมีทั้งความโหดร้ายและความกระหายเลือด Demonic Fusion เมื่อเห็นชื่อ skill ทุกคนต่างก็ร้องออกมาด้วยความกลัว เป็นยังไงล่ะ ฉางเย่พยักหน้าแล้วก็พูดขึ้น ฉันสงสัยว่า cooldown ของมันมีเท่าไหร่ ถ้า cooldown ของมันไม่นาน มันคงเป็นอมตะ ถ้าเราไม่ฆ่า monster ให้หมดก่อน อีกอย่างเราจะไม่ได้อะไรเลยกับการฆ่าบอสระดับ Holy มาสนใจ monster กันก่อนเถอะ ไม่ว่ามันจะทรงพลังขนาดไหน แต่บอสคงไม่แข็งแกร่งเท่ากับ monster 1,000 ตัวรวมกันแน่ๆ monster 1,000 ตัวนะรับมือง่ายกว่าบอสอีกนะ ทุกคนต่างก็สั่งให้พาหนะของตัวเองนั้นบินไปที่กำแพง จากนั้นก็เริ่มทำการฆ่า monster ลงด้วย เพราะเลเวลของ monster ที่เพิ่มขึ้นมา 5 เลเวลทำให้ผู้เล่นกว่า 5 ล้านคนได้รับผลจากฟังก์ชันเลเวล เพราะพวกเขามีเลเวลที่ต่ำกว่า monster 30 เลเวล อีกอย่างจำนวนผู้เล่นที่ยังรอดอยู่นั้นก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ดังนั้นมันจึงเป็นธรรมดาที่ความเร็วในการฆ่า monster จะลดลง แต่รถถังนั้นยังแสดงความมีประโยชน์ของมันออกมาได้อยู่ โดยการที่ทำให้ทุกคนมีเลือดเพิ่มขึ้น ผู้เล่นก็สามารถทำ damage ได้มากกว่าเดิม แล้วค่อยถอยกลับมา heal เกมนี้ไม่ได้เสมือนจริงไปทั้งหมดอยู่แล้ว ตราบใดที่ผู้เล่นไม่ตาย damage ที่พวกเขาทำได้ก็ไม่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นรถถังนี้ก็ทำได้ดีในเรื่องของการช่วยชีวิตผู้เล่น ฉางเย่และทีมของเขาจับตาดูบอสพร้อมกับฆ่า monster รอบๆ แม้ว่าพลังโจมตีของบอสนั้นจะไม่ทรงพลังเท่ากับ monster 1,000 ตัว แต่ skill Tornado Cleave ของบอสนั้นค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว ถ้ามีคนไปยืนเบียดกันที่จุดเดียว บอสคงทำ damage ได้มหาศาลจนเมินไม่ได้แน่ๆ แม้ว่าฉางเย่และทีมนั้นไม่ได้สนใจที่จะไปจัดการบอส แต่ก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นที่อยากได้อุปกรณ์ระดับ Holy อยู่ พวกนั้นยังไม่สามารถเคลียร์ระดับ hardcore ของ dungeon ได้ ดังนั้นผู้เล่นจำนวนหนึ่งจึงวิ่งเข้าไปหาบอส พวกนั้นก็ล้วนมาจากกิลด์เล็กๆกันทั้งนั้นแหละ แม้ว่าจะเห็นว่าบอสนั้นมี skill ฟื้นฟูเลือด แต่พวกเขาก็ได้แต่หวังว่าบอสคงไม่ใช้ skill นั้นออกมา พวกเขาหวังว่าพวกเขาหลายคนจะเอาชนะการฟื้นฟูเลือดของบอสได้ ตราบใดที่ DPS ของพวกเขาทรงพลังพอ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะเอาชนะบอสได้เช่นกัน แต่ว่าผู้เล่นพวกนั้นก็ต้องผิดหวังมา บอสนั้นแข็งแกร่งกว่าพวกเขา Tornado Cleave ของบอสนั้นไม่มี cooldown เลยด้วยซ้ำ นอกจากการโจมตีธรรมดาแล้ว บอสมักจะหมุนตัวไปรอบๆ ทำ damage ใส่ผู้เล่นอย่างมหาศาล ส่วน damage ประมาณ 200,000 นั้นทำได้แค่สะกิดฉางเย่ เขาไม่จำเป็นต้องกลัวเลยสักนิด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีอุปกรณ์ดีแบบเขา ผู้เล่นที่มีเซตระดับ Ethereal นั้นมีเลือดแค่ 500,000 บอสนั้นสามารถฆ่าพวกนั้นได้อย่างง่ายๆด้วยการโจมตีเพียง 2-3 ครั้ง อีกอย่างสกิล Demonic Fusion เองก็ไม่มี cooldown ด้วย เมื่อบอสเหลือเลือด 90%มันก็ได้เริ่มจับลูกน้องของมันขึ้นมากิน แม้ว่าการฟื้นฟูเลือดจะได้รับผลของ Destructive Smash แต่ความเร็วในการกินของมันไม่ได้รับผลเลยสักนิด ดังนั้นบอสจึงสามารถรักษาเลือดของมันไว้ได้ที่ 85% สำหรับผู้เล่นธรรมดาแล้วบอสระดับ Holy นั้นแข็งแกร่งสุดๆ เมื่อบอสใช้สกิล Tornado Cliff ไปรอบด้าน รอบๆตัวบอสเองก็เต็มไปด้วยศพ ผู้เล่นที่วิ่งไปถึงต่างก็โดนฆ่าตายในเวลาไม่นาน ฉางเย่รู้สึกช็อกนิดๆ บอสเนี่ยดูเหมือนจะเป็นบอสโลก มันสามารถใช้สกิลออกมาได้เรื่อยๆ และยังมีสกิลฟื้นฟูเลือดที่สุดยอดอีก สตาร์ไลท์ นายไปล่อบอสไปรอบๆ ส่วนมินิพิกเลตให้ไปกับสตาร์ไลท์และ heal เขา คนที่เหลือก็ออกห่างจากบอสนะ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าบอส เราแค่ไม่ให้มันมาฆ่าผู้เล่นคนอื่นก็พอ เราต้องควบคุมบอสให้ได้ ฉางเย่ได้สั่งการออกไป สตาร์ไลท์และมินิพิกเลตก็วิ่งเข้าไปหาบอสตามคำสั่งของฉางเย่ ถ้าใครโง่พอที่จะเข้าไปสู้กับบอส มันก็สมควรตาย อันที่จริง ถ้าผู้เล่นพวกนั้นรอดไปได้จนจบ พวกเขาคงโดนผู้เล่นคนอื่นด่าและไล่ฆ่าไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าตายตั้งแต่แรกๆ ในสองระลอกแรกของ monster ผู้เล่นนั้นได้เปรียบสุดๆ แต่ข้อได้เปรียบก็ได้หายไปแล้ว ทุกคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จำนวนผู้เสียชีวิตได้เพิ่มขึ้นมาในทุกๆนาทีที่ผ่านไป ในตอนนี้ Mountain Mover ก็สั่งการปาร์ตี้ของ Lone Desert Smoke อยู่ ในเวลาเดียวกันเขาก็บอกให้ healer level ต่ำๆนั้นอยู่เฉยๆ ไม่งั้นแล้วก็ต้องตายแน่ๆ เนื่องจากพวกนั้นไม่ได้มีอุปกรณ์ที่แข็งแกร่งที่ช่วย heal คนอื่นๆได้ ผู้เล่นพวกนั้นต้องรอแค่ชุบชีวิตคนอื่นก็พอ สกิล Resurrection นั้นมีผลเหมือนเดิม ไม่ว่าผู้เล่นจะเลเวล10 หรือ 200 สกิลนี้จะฟื้นคืนชีพผู้เล่นที่ตายไปแล้ว ดังนั้นผู้เล่นเลเวลต่ำๆจึงมีประโยชน์อยู่บ้างในสนามรบ แต่ Mountain Mover ไม่ได้ไปสั่งการทุกกิลด์ดังนั้นการตัดสินใจของเขาจึงขึ้นอยู่กับ Lone Desert Smoke ในตอนที่เขาเห็นว่าคนจาก Lone Desert Smoke มีเลือดน้อย เขาจะสั่งให้ healer ไปที่แนวหน้าแล้วทำการ heal พวกนั้น แต่เขาก็ได้ลืมบางอย่างที่สำคัญไป healer พวกนั้นเลเวลไม่ได้สูงมากพอที่จะรอดจากการโจมตีของ monster ไปได้ ดังนั้นเมื่อ monster เข้ามาโจมตี healer จึงโดนฆ่าตายทันที เพราะแบบนั้นโอกาสในการชุบชีวิตจึงลดลงอย่างมาก ในช่วงเวลานั้นเอง Mountain Mover ก็หงุดหงิดกับความผิดพลาดของตัวเอง เขาโกรธซะจนสั่น แต่ฉางเย่ก็ปลอบใจโดยพูดขึ้น ไม่ต้องกังวลไปมากกว่านี้หรอก เวลาแต่ละระลอกนั้นก็สั้นลงมาเรื่อยๆ มันไม่มีเวลาให้ healer ทำการชุบชีวิตคนอื่นขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ